ในคลิปนี้นะคะ เอาใจคนชอบเกมยิงมันกันบ้าง มาอัปเดตเกมใหม่กับ 10 เกม Shooting ยิงมันสนั่นโลกที่มีภาพสวยน่าเล่น และกำลังมาในปี 2023 และในปี 2024 นี้กันต่อเลยค่ะ รอบนี้ก็มีหลายเกมเลยที่น่าติดตามกัน ถ้าเกิดว่าดูกันแล้วเนี่ยถูกใจแนวเกมนี้ยังไงก็กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ส่งให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเยอะๆกันด้วยนะ ถ้ากดกันแล้วนะคะ อิงจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันเลยนะคะ ว่าในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างค่ะมาเริ่มต้นกันด้วยเกมที่ 1 กันก่อนเลยนะคะ นับว่าเป็นเกมยิงมันสไตล์ยุคกลาง พร้อมสาดลูกปืนปล่อยพลังสู้กับเหล่าศัตรูกันเมามัน อย่างเกมที่มีชื่อว่า WitchFire เกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมแนว FPS ธีม Dark Fantasy ผสมแอคชั่น ที่จะพาเราไปสัมผัสเรื่องราวสงครามระหว่างกองทัพแห่งศาสนจักร และเหล่าแม่มดทรงพลัง หรือยุคล่าแม่มดนั่นเอง เราเนี่ยต้องเดินหน้าจัดการเหล่าศัตรูทั้งมนุษย์ผู้ชั่วร้าย สัตว์ประหลาด ปีศาจมากหน้าหลายตาที่ดาหน้ากันเข้ามา ปราบปรามเหล่าวายร้ายให้สิ้นซากในยุคมืดแห่งนี้กัน ซึ่งดูจากตัวอย่างเกมนี้แล้วนะคะ ระบบการต่อสู้ ทั้งการเคลื่อนไหวก็ดู smooth เน้นทักษะการหลบหลีกโจมตี ยิงสวนกลับกำจัดเหล่าศัตรูกันดูเมามันให้กลิ่นอายแบบเกม Doom กันไม่น้อยเลยค่ะ แถมตัวละครของเราเนี่ยก็มีพลังพิเศษและอาวุธหลากหลายประเภท ที่เราเนี่ยสามารถใช้ระหว่างการต่อสู้พลิกแพลงสถานการณ์กันได้นั่นเอง ส่วนภาพกราฟิกที่โชว์ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูสวยงามน่าเล่นมากๆเลยนะ ใครที่ชอบในเกมสไตล์นี้ก็ไปติดตามกันได้ค่ะ ส่วนเกมนี้เนี่ยก็เปิดขายให้เล่นกันแล้ว มีลงให้กับเครื่องเล่น PC PlayStation 4 และก็ Xbox One นั่นเองค่ะ เกมที่ 2 มาติดตามอีกหนึ่งเกม FPS สยองขวัญที่ได้กลับมาทำภาคต่ออย่างเกมที่มีชื่อว่า Killing Floor 3 รอบนี้เขาก็กลับมาสานต่อความมันกันแบบดุๆเลย ดูจากตัวอย่างเกมแล้วเนี่ยเขาก็โชว์ความมันปะทะกับเหล่าสัตว์ประหลาดที่เราเนี่ยจะได้มา tag team กับเหล่าเพื่อนๆร่วมมือกันปราบปรามพวกมันอีกครั้ง โดยในรอบนี้นะคะ เขาก็ได้เล่าถึงกลุ่มองค์กรใหญ่โฮซิน ที่สร้างกองทัพสุดแกร่งและน่ากลัวอย่างเซตขึ้นมาด้วยนวัตกรรมชีวภาพ ที่ทำให้พวกมันเนี่ยเชื่อฟังคำสั่งได้ งานนี้ผู้เล่นที่รับบทเป็นหน่วยพิเศษ Nightfall ต้องมารับศึกหนักในการทำภารกิจกำจัดพวกมัน เพื่อปกป้องอนาคตของมวลมนุษยชาติ ซึ่งเราจะมาต่อสู้กับเหล่าศัตรู สามารถสะสมเงินทองปลดล็อก skill พร้อมมาสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์เจ๋งๆ ไปจัดการพวกมันให้สิ้นซากตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเกมยังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะ และดูจากตัวอย่างเกมแล้วนะคะ มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามน่าติดตามไม่น้อย แถมเกมนี้เนี่ยยังสามารถเล่น co-op กับเพื่อนๆ ตั้งตี้ไปลุยปราบเหล่าศัตรูกันได้ 5 คนอีกด้วยค่ะ สำหรับเกมนี้เขาก็มี plan วางขายให้เล่นกันบนเครื่องเล่น PC PlayStation 5 และก็ Xbox Series X Xbox Series S ส่วนจะมาในวันไหนนั้นก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะคะ ว่าอาจจะมีการอัปเดตในปีหน้าก็เป็นได้ค่ะ ถัดมาในเกมที่ 3 กับเกมตำรวจเหล็กจากหนังดังในอดีตที่ผันตัวมาทำเกมกันบ้าง อย่างเกมที่มีชื่อว่า RoboCop Rogue City ถือว่าเป็นเกมแนว Action Shooting ในสไตล์ FPS ที่ได้หยิบเรื่องราวในภาพยนตร์ RoboCop 3 มานำเสนอกัน โดยทางผู้เล่นจะมารับบทเป็น RoboCop ตำรวจเหล็กที่ต้องมาต่อสู้กับเหล่าวายร้ายอาชญากรรมในเมืองดีทรอยต์ในการทำภารกิจหลัก และภารกิจรองที่อาจนำไปสู่หลักฐานเบาะแสของเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในเมืองแห่งนี้กันได้ เกมนี้เราก็จะมาพกอาวุธปืนออโต้ 9 และอุปกรณ์เครื่องมือหลายอย่างไว้ต่อกรกับเหล่าศัตรูที่พวกมันหวังจะมาทำลายบ้านเมืองแห่งนี้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็ได้ใส่เนื้อเรื่องสุดเข้มข้นผสมเข้ากับระบบตัวเลือกที่เน้นการตัดสินใจของทางผู้เล่น มาดำเนินเรื่องราวภายในเกมนี้กันว่า เราจะเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมแบบคนดี หรือว่าจะมีการตัดสินง่ายๆแบบศาลเตี้ยก็สามารถเลือกกันได้ และในการเลือกตัวเลือกเหล่านี้เนี่ยก็มีผลกระทบกับเรื่องราวภายในเกมอีกด้วย แถมในเกมนี้ก็ยังได้ดารารุ่นใหญ่ที่แสดงเป็น RoboCop ตัวจริง มาให้เสียงพากย์ภายในเกมนี้กันด้วยค่ะสำหรับใครที่คิดถึง RoboCop ก็ไปติดตามกันนะคะ ตัวเกมนี้เขาก็มี plan วางขายให้เล่นกันบน PC PlayStation 5 และก็ Xbox Series X Xbox Series S ในช่วงวันที่ 3 พฤศจิกายนในปี 2023 นี้นะคะ แนะนำกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ มาถึงเกมที่ 4 กันแล้ว เดี๋ยวอินจะพาไปดื่มด่ำความสยองมันกับเกม Ripout เกมนี้เนี่ยความเมามันมันอยู่ที่ทางผู้เล่น จะได้มาตะลุยดงมนุษย์กลายพันธุ์ พร้อมต่อสู้เอาตัวรอดด้วยอาวุธปืนอันสุดล้ำ ยิงสนั่นกันให้สนุกกับเกมในสไตล์ FPS ในมุมมองบุคคลที่ 1 โดยเราจะมาผจญภัยเป็นมนุษย์กลายพันธุ์บนเรือที่ถูกทิ้งร้าง พกพาอาวุธคู่ใจอย่างแพดกัน ที่สามารถปรับแต่งการใช้งานได้ตามใจชอบ เพื่อทำภารกิจมากมายที่เกมนี้ได้มอบความท้าทายให้ บวกกับการออกสำรวจบนเรือร้าง เพื่อหาคำตอบของเรื่องราวทั้งหมดที่ทำให้เกิดมนุษยชาติเนี่ยกลายพันธุ์ และแน่นอนเลยนะคะว่าเราต้องมาเอาตัวรอดจากเหล่าศัตรูที่แข็งแกร่งซึ่งพวกมันก็สามารถปรับสภาพตัวเอง และกลืนกินสิ่งมีชีวิตเพื่อเสริมพลังให้แข็งแกร่งขึ้นได้ ทางผู้เล่นเองเนี่ยก็ต้องเตรียมรับมือกันให้ดี และก็ใช้อาวุธพลังเทคโนโลยีชีวภาพในการกำจัดพวกมันกัน ด้านฉากภายในเกมนี้จะถูกสร้างขึ้นมาแบบสุ่มทำให้ทางผู้เล่นที่ย้อนกลับไปเล่นอาจจะได้พบเจอกับฉากที่แตกต่างกัน แถมยังรองรับการเล่นแบบ co-op ได้สูงสุดถึง 4 คนกันเลย และก็ยังสามารถปรับระดับความง่ายยากของการเล่นเป็นทีมได้อีกด้วยค่ะ และเกมนี้ก็มี plan วางขายในช่วงวันที่ 25 ตุลาคมในปี 2023 นี้ บนเครื่องเล่น PC PlayStation 5 Xbox Series X และก็ Xbox Series S นั่นเองค่ะ ต่อมาในเกมที่ 5 นี้หลายคนต้องคิดถึงกันกับแก๊งหน้ากากจอมปล้นที่กลับมาทำภาคต่ออย่างเกม Payday 3 เรียกได้ว่าเป็นเกม FPS แนวปล้นยอดฮิตที่มีใครหลายคนรอคอยกัน และรอบนี้จะให้ทางผู้เล่นไปมันกับการวางแผนการปล้นโดยสารพัดวิธีเพื่อเจาะระบบความปลอดภัย ไปพร้อมกับการทำภารกิจโจรกรรมสิ่งของอันมีค่าต่างๆ ผ่านเหล่าตัวละคร4จอมโจรในหน้ากากที่เคยลามือกันไปแล้ว แต่แล้วเนี่ยพวกเขาก็กลับมาร่วมมือกันทำภารกิจบุกปล้นกันอีกครั้งสำหรับเกมภาคนี้ก็ได้ยกระดับงานภาพกราฟิกภายในเกมให้ดูสวยงามมากขึ้น แน่นอนเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยก็สามารถเล่น co-op ชวนเหล่าเพื่อนๆมาบุกปล้นทำภารกิจร่วมกันได้ งานนี้เราก็ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันทำภารกิจพร้อมมาหาอาวุธอุปกรณ์ที่เข้ามือ และทำตามแผนการที่วางไว้ให้สมบูรณ์แบบเพื่อชิงสิ่งของล้ำค่าออกมาประกาศศักดาให้โลกรู้ว่าแก๊งจอมโจรหน้ากากได้กลับมาแล้วนั่นเอง ตัวเกมนี้ก็ได้มีการเปิดวางจำหน่ายให้เล่นกันบน PC PlayStation 5 Xbox Series X และก็ Xbox Series S กันแล้วนะคะ สามารถไปติดตามใน store ของแต่ละเครื่องกันได้เลยค่ะ มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะคะ 5 เกมที่อิงแนะนำไปเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนๆชอบเกมไหนกันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเกมที่ 6 กันต่อเลยค่ะสำหรับเกมนี้เนี่ยอิงก็ขอแนะนำกับเกมที่มีชื่อว่า Pioner นับว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดในสไตล์สยองขวัญที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม S.T.A.L.K.E.R และ Escape from Tarkov อันน่าติดตามว่าตัวเกมจะมาเมื่อไหร่ แต่เกมนี้เนี่ยเขาก็มี plan จะลงให้กับเครื่องเล่น PC PlayStation 5 Xbox Series X และก็ Xbox Series S นั่นเองโดยเกมนี้ก็เป็นเกมแนว FPS ที่ทางผู้เล่นนั้นจะได้ตะลุยไปในเมืองโซเวียตแห่งหนึ่งที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ด้วยเหตุการณ์ทำลายล้างของมนุษย์ และผู้ที่อยู่รอดนั้นก็ต้องดิ้นรนหาทรัพยากรมาประทังชีวิตของตนเอง พร้อมหาอาวุธอุปกรณ์มาป้องกันตนเองจากภัยร้าย ไม่ว่าจะเป็นผู้ไม่หวังดี สัตว์ประหลาดอันน่ากลัว และเหตุการณ์ที่ไม่อาจจะคาดเดาได้และเกมนี้นะคะก็ทำออกมาในรูปแบบเกมออนไลน์ที่สามารถเล่นได้หลายคนกันเลย สามารถชวนเพื่อนๆมาเอาชีวิตรอดในดินแดนแห่งนี้กัน แถมตัวเกมก็ยังมีระบบการปรับแต่งปืน ทรัพยากรต่างๆมาไว้ใช้ในการคราฟของ เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน และยังมีพวกระบบค่าชื่อเสียง มีระบบกลางวันและกลางคืน เมื่อเพิ่มระดับขึ้นไปนั้นก็สามารถอัพเลเวลและปลดล็อกไอเทมต่างๆกันได้ ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยก็มีทั้งโหมดแบบ PVE และโหมด PVP มีทั้งโหมดเรื่องราวให้ได้เสพกัน โหมดทำภารกิจไปจนถึงโหมดการปะทะกับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆให้ทางผู้เล่นเนี่ยได้ท้าทายกันอีกด้วยค่ะ ในเกมที่ 7 นี้มาดูเกมยิงมันที่ได้ผู้กำกับหนังดังมาร่วมสร้างเกม อย่างเกม John Carpenter Toxic Commando สำหรับในเกมนี้เนี่ยทางผู้เล่นจะได้มามันกับการปะทะกับฝูงซอมบี้และสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ที่แห่เข้ามาเป็นพัน พร้อมมันกับเพื่อนๆที่รองรับการเล่นแบบ co-op ซึ่งเกมนี้เขาก็มีแผนวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น PC PlayStation 5 Xbox Series X และก็ Xbox Series S ในปี 2024 นั่นเองค่ะ โดยเกมนี้เราจะมาเป็นทหารหน่วยพิเศษที่มีคลาสสายอาชีพ ซึ่งมีความสามารถที่ดูแตกต่างกัน ให้ทางเราเนี่ยสามารถเลือกกันได้ตามถนัดกันเลย โดยเกมนี้เราจะมาเป็นทหารหน่วยพิเศษที่มีคลาสอาชีพแต่ละทักษะความสามารถให้ทางผู้เล่นเนี่ยได้เลือกเล่นกันตามถนัด ไปตั้งตี้กับเหล่าเพื่อนๆ4คน แบกปืนไปยิงกราดยิงกำจัดเหล่า Slug God และฝูงห่าผีนรกให้สิ้นซาก ภายในเกมนี้เราสามารถปลดล็อกอาวุธอุปกรณ์ ระเบิดยุทโธปกรณ์ต่างๆ และทักษะ skill ความสามารถของตัวละคร รวมถึงอาวุธเจ๋งๆ อย่างดาบคาตานะ ไว้บวกระยะประชิด หรือว่าจะใช้รถยนต์เนี่ยในการเดินทาง และสามารถดัดแปลงให้กลายมาเป็นอาวุธเคลื่อนที่ไปจัดการเหล่าศัตรูเพื่อปกป้องโลกกันได้ค่ะ หลักๆ แล้วนะคะ ทางผู้เล่นจะต้องพยายามกำจัดพวกมัน และเอาชีวิตรอดให้ได้ภายในเกมนี้นั่นเองสำหรับเกมนี้ก็ยังไม่มีแผนวันวางขายที่แน่ชัดแต่อย่างใดนะคะ อาจจะต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปในปีหน้านะ ถัดมาเป็นเกมที่ 8 กันแล้ว อิงจะพาไปติดตามเกมสไตล์เอาชีวิตรอดที่ใครหลายคนต่างรอคอยกันมานาน อย่างเกม S.T.A.L.K.E.R. 2 Heart of Chernobyl ถือว่าเป็นเกมแนว FPS ในสไตล์สยองขวัญที่ทางผู้เล่นจะได้เดินทางไปยังสถานที่เกิดการระเบิดของเชอร์โนบิลในปี 2006 ที่ส่งผลกระทบให้พื้นที่ดังกล่าวนั้น กลายเป็นนรกบนดิน และเต็มไปด้วยสารกัมมันตภาพรังสีทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นกลายพันธุ์มาเป็นสัตว์ร้ายอันน่ากลัว ซึ่งในที่แห่งนี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยอันตราย และความลับที่ถูกซุกซ่อนอยู่ ผู้เล่นจะได้ปะทะกับเหล่าผู้ไม่หวังดี เหล่าสัตว์ประหลาดทั้งหลาย และต้องมาหาทรัพยากรน้ำอาหาร สิ่งของจำเป็นมาประทังชีวิตของเรา ป้องกันตนเองจากการติดเชื้อ และต้องมีการจัดสรรการพักผ่อน จัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ที่ต้องใส่ใจกันหน่อยนะ อีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีระบบสภาพอากาศกลางวัน และกลางคืนที่แปรเปลี่ยน และตัวเกมนี้ก็ยังสามารถรองรับพวก mod ส่วนเสริมในการเพิ่มความสนุกให้กับเกม แถมยังมี plan ว่าในอนาคตจะมีการพัฒนาระบบ Multiplayer Mode ให้กับทางผู้เล่นได้สนุกกันอีกด้วย ส่วนตัวเกมนี้ก็มีข่าวว่าจะมี plan วางขายบนเครื่องเล่น PC Xbox Series X และก็ Xbox Series S ในช่วงไตรมาสที่ 1 ปี 2024 หรือว่าต้นปีหน้า ยังไงเนี่ยเราก็ต้องมาติดตามกันต่อนะคะ ถัดมาเป็นเกมที่ 9 ขอแนะนำกับเกม NEO BERLIN 2087 ถือว่าเป็นเกมแอคชั่นยิงมันผสมสืบสวน ที่จะพาเราไปทำภารกิจในเมืองแห่งเทคโนโลยี ที่คลุมเครือไปด้วยความมืดมน ในกรุงเบอร์ลินแห่งอนาคตที่ให้กลิ่นอายสไตล์ไซเบอร์พังก์โดยทางผู้เล่นจะมาเป็นหนุ่มโนแลนนักสืบสุดเก่งที่ต้องเข้ามาพัวพันกับเหตุการณ์อลหม่าน หลังจากเหตุการณ์สังหารหัวหน้ากรมตำรวจอย่างโหดในเมืองเบอร์ลินสุดล้ำและเขาเนี่ยก็ได้รับมอบหมายให้ออกตามหา และปกป้องลูกสาวของหัวหน้าตำรวจ ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็เป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาการตายของพ่อเธอ งานนี้ทางโนแลนก็ต้องแบกปืนไปลุยต่อสู้กับเหล่าศัตรูจักรกลโดยยุทโธปกรณ์อาวุธต่างๆ พร้อมทักษะความสามารถของเขาที่เราสามารถนำไปพลิกแพลงสถานการณ์การต่อสู้กันได้ ภายในเกมนี้เราจะมาเสพเรื่องราวหลากหลายแง่มุมในมหานครไซเบอร์พังก์รายล้อมไปด้วยเหล่าจักรกล ยานพาหนะเทคโนโลยีสุดล้ำแห่งโลกอนาคตที่ดูเสมือนจริง และยังมีภาพกราฟิกของเกมที่ดูดีน่าเล่นไม่น้อยกันเลยค่ะ แถมเกมนี้ก็ยังสามารถปรับมุมมองแบบ FPS บุคคลที่ 1 หรือว่าจะปรับมุมมองแบบ TPS แบบบุคคลที่ 3 ก็ได้ และตัวเกมนี้ก็มีแผนลงให้กับเครื่องเล่น PC และ PlayStation 5 นะ ส่วนวันวางจำหน่ายของเกมนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการประกาศออกมานะคะ ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ปิดท้ายในเกมที่ 10 นี้นะคะ ก็ต้องขอยกให้กับเกมยิงมันซีรีส์ Call of Duty ที่ทำภาคใหม่ออกมาให้เล่นกันทุกปี รอบนี้ก็ได้ทำภาคต่ออย่างเกม Call of Duty Modern Warfare 3 ออกมาแบบไม่สลับเว้นปีกันเลยนะ โดยเกมนี้เนี่ยเขาก็ได้มีแผนลงให้กับเครื่องเล่น PC PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series X และก็ Xbox Series S ซึ่งจะมาในวันที่ 10 พฤศจิกายนในปี 2023 นี้แล้วค่ะ สำหรับในเกมนี้ก็ยังคงเป็นเนื้อเรื่องของกัปตันไพและหน่วย Task Force 141 แก๊งเดิม แต่เพิ่มเติมคือการต่อสู้กับเหล่าผู้ก่อการร้ายคลั่งชาติอย่างวลาดิเมียร์มาคารอฟที่ทำให้เหล่า Task Force 141 ต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย อีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีระบบใหม่เข้ามาอย่าง Open Combat Mission ที่มีในบางภารกิจในระหว่างเนื้อเรื่องของเกมนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกวิธีการเอาชนะภารกิจได้หลากหลายวิธี พร้อมลูกเล่นใหม่ๆมากมาย ทางด้านโหมด Multiplayer ก็ได้ขนแผนที่ 16 แบบของภาค Modern Warfare 2 มาอัปเกรดปรับเปลี่ยนแผนที่รวมถึงระบบการเล่นให้ดีขึ้น แถมยังมีโหมดใหม่เข้ามาอย่างโหมด Cutthroat แบบ 3 ต่อ 3 ต่อ 3 ที่แต่ละฝ่ายต้องเอาชีวิตรอดจากศัตรู 6 คน มีโหมด War จากภาค World War 2 ที่ได้ใส่เข้ามาภายในเกมนี้ รวมถึงโหมดซอมบี้ขนาดใหญ่ ที่เราเนี่ยสามารถตั้งตี้ 4 คนทำภารกิจเอาชีวิตรอดในแผนที่เปิดโลก และก็ยังมีการสานต่อเรื่องราวของจักรวาล Dark Aether ของภาค Cold War และก็ Vanguard อีกด้วยค่ะ ใครที่เป็นแฟนเกมนี้เนี่ยก็ต้องห้ามพลาดเกมนี้กันเลยนะ และในวันนี้นะคะ อิงก็ได้มาแนะนำเกมยิงมันครบทั้ง 10 เกมกันไปแล้ว เพื่อนๆคิดว่ามีเกมไหนเนี่ยที่โดนใจก็มาคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้กันด้วยค่ะ ถ้าชอบในคลิปที่อิงมาแนะนำเกมแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปมาใหม่ มาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อิงกันหน่อย และกดติดตามในช่องนี้จะได้มาอัปเดตเกมสนุกกัน สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก Membership ทุกๆ คนเลยนะคะ ที่สนับสนุนอิงในแต่ละเดือนกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ